เดี๋ยวเราลงพื้นที่ ไปดูหมายกันนะครับผมจะหมานหรือไม่หมานยังไงนะครับ ไปกัน โอ้โหกลมบิ้งเลย นี่รอยหนูยังมีเยอะนะครับผมนี่รูอยู่นี่นะครับ มีตัวอยู่นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะ กวนบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับผม แบบนี้ก็จะจะถูกบ่วงยากนะครับผมหนูที่มีลักษณะคนกวนบ่อยๆนี่นะครับผม คนหนึ่งออกคนหนึ่งเข้าอย่างนี้นะครับผม ไปก็ติดสถานการณ์เอ้ยเห็นหญ้ากระดุกกระดิกตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับผม เดินมาถึงตรงนี้นะครับผมอยากให้เห็นหนูรูนี้นะครับผมเนี่ย รูใหญ่มากนะครับผมอันนี้เป็นปล่องนะครับผม ใส่บ่วงไว้นี่นะครับผมไม่ลั่นนะครับ ไปติดตามตรงตรงนู้น ตอนนี้เลาะยามอุปกรณ์ของเรามาเรื่อยๆนะครับผมนู่นมองเห็นไกลๆอยู่นู่นกระโดดยุงยุงอยู่นู่นนะครับผม ไปดูกันนะครับผมตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ตอนนี้เรายามวงมาใกล้ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะครับนี่โอ้โห ขนดำปึ๊ดเลยขนดำปึ๊ดขนดำปึ๊ดขนดำปึ๊ดนี่นะครับผม ยังเหลือบ่วงอยู่อีกประมาณ สิบกว่าหลังนะครับผมได้ลุ้นได้ลุ้นกันอีกนะครับผม หมายแต้มนี้รู้สึกว่าจะเป็นแต้มที่แปดแล้วนะครับผมอ่าดำเนินการครับผมดำเนินการ นี่ครับ เช่นเคยครับผมเหมือนหมานนะครับพรานอีสาน หนองบัวลำภู ไม่พลาดนะครับสำหรับ หมายนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นรอบที่หก ของปีนี้นะครับผมอุปกรณ์หาอุปกรณ์อีกแล้วนะครับผม มาออกมาโชว์ตัวหน่อยออกมาโชว์ตัวหน่อย ออกมาโชว์ตัวหน่อย นี่ครับเป็นรอยที่เขาใส่ ใส่ไว้ เป็นหมายเก่าเขานะครับผมหมายเก่านี่ประมาณ หลายรอบแล้วนะครับผมแต่ทิ้งระยะ ทิ้งระยะการใส่น่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมผมมาใส่ซ้ำเขานะครับผมก็ อย่างที่เห็นนะครับผมหมานไม่หมานดูเอาเองนะครับผม ขอดำเนินการหน่อยนะครับ